สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้อยู่ที่ iChi Baby Swimming Class. Yes, Kaya already knows how to swim, but today we're gonna teach her how to swim. My mask is annoying me. Teach her how to swim properly. So วันนี้อยู่ที่สาขาทองหล่อใช่ปะ And I'm so ตื่นเต้นมาก because I know that Kaya is going to love this. So let's go check out if she can swim. ไปเลย
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะก็วันนี้นะคะเดี๋ยวขอต้อนรับสู่ iChi baby center นะคะของเราก็จะมีสอนว่ายน้ำนะคะเด็กเล็กเนาะตั้งแต่1เดือนเลยนะคะจนถึง6ขวบนะคะว่าเดี๋ยววันนี้ใช่ค่ะที่น้องจะมาเรียนก็จะเป็นคลาส
ค่ะ ว้าว6 ขวบโอเค
Jacizzi บวกนวดนะคะก็จะเป็นการว่ายน้ำ baby เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบ
อือหือ
baby spa ต่อนะคะ
Baby spa ต่อ
ใช่ค่ะเป็น baby spa ต่อ
ว้า ว โอเค แล้วก็สาขานี้อยู่ที่ทองหล่อ
ค่ะ ทองหล่อซอย15ค่ะใช่ค่ะ
15 ถ้าอยู่รู้ J Avenue นะ it's right behind J Avenue ค่ะใกล้ที่บ้านโอซาด้วย
อืมค่ะเดินทางสะดวกใช่ไหมคะ
สะดวกมากเนาะอืม ใช่ค่ะแล้วก็มีครูสอนด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะของเราก็จะมีคุณครูที่แบบเป็นผู้เชี่ยวชาญสำหรับสอนการเด็กแบบเด็กเล็กโดยตรงเลยอะค่ะตรงนี้ก็เดี๋ยววันนี้จะให้มาดูแลน้อง
อืม
Kaya ค่ะ
ค่ะแล้วก็โควิด
โอเค
safe ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะที่นี่staff ทุกคนได้รับวัคซีนครบ2โดสเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตอนนี้ค่ะเราก็จะรับเฉพาะผู้ปกครองที่ได้รับวัคซีนครบ2โดสเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน
โอเค
คือตรงเนี้ยคือปลอดภัยแน่นอนค่ะ
โอเคไปว่ายน้ำกัน
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเชิญเลยค่ะ
<laughs> ค่ะ Come on Kaya, let's go.
อันนี้จะเป็นคุณครูตักนะคะ teacher ตักที่จะเป็นคุณครูที่สอนน้องวันนี้แล้วก็จะเป็นครูประจำสระด้านบนของเรานะคะประสบการณ์แน่นมากแล้วก็ดูแลเด็กเล็กๆน้องจิ๋วๆอ่ะเยอะมากเนาะ
ค่ะ อ่า เออ
ใช่ค่ะ
Kaya say hello.
Say hello to teacher.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
Hello.
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นไหมคะ
เย้ แล้วก็น้ำเป็นอุ่นๆใช่ไหมคะ
โอเค ใช่ค่ะของเราจะเป็นตัวสระน้ำอุ่นนะคะก็อุณหภูมิเนี่ยอยู่ที่ประมาณ33-34องศาคือไม่ต้องกลัวแล้วแบบอย่างช่วงเนี้ยค่ะก็คือหน้าหนาวเนาะคุณพ่อคุณแม่บางทีconcern
อ่าโอเค อ่า โอเค
ว่าเอ้ยมาเรียนกับเราแล้วกลัวน้องไม่สบายตรงนี้หายห่วงได้เลย
อ่า โอเคดีเล
ค่ะใช่
ย แล้วก็อันนี้เป็นสปาใช่ปะใช่
ใช่ค่ะตรงนี้จะเป็นหลังจากที่น้องว่ายน้ำเสร็จนะคะก็จะเป็นแบบ baby spa ของเรานะคะ
โอ้อันนี้อยู่ที่บ้าน That's the gray.
ก็จะมี ของเล่น entertain นิดนึง
Look, Kaya. It's not pumpkin, but it's pumpkin. Yes. Ooh. Hey, you know this. นี่มีที่บ้านเหมือนเดิม It's pumpkin.
ของเราค่ะที่เนี่ยก็จะมีผ้าขนหนูนะคะแพมเพิร์สว่ายน้ำของใช้ของเด็กของผู้ใหญ่ครีมอาบน้ำตรงเนี้ยทางเรามีเตรียมให้พร้อมเลยค่ะ ใช่ ไปเปลี่ยนชุดกันนะคะ
Okay, let's go, Kaya.
<laughs> ลองไปเลยค่ะ
Let's go.
Are you ready? Are you ready to swim? Look at your outfit. Yeah, อยากไปเลย
Okay, let's go.
Okay, let's go, let's go, let's go. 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 Let's go, let's go, let's go.
Are you ready? ได้เลยค่ะ High five.
Okay, Kaya, let's go.
แล้ว Yeah.
แม่จะลงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวให้น้องอยู่ที่เชือกก่อนก็ได้ค่ะ
Okay. Are you ready to go? Yes.
โอ้
Okay.
ไปจำจับ
อยากไปเลย
จำจับ
Who's the sexy lady? See, I'm the sexy lady. Ooh.
สำหรับที่น้องลงอ่างครั้งแรกอะค่ะ
Where is Kaya?
เราก็จะมีการแบบเอาน้ำอะค่ะลูบตัวลูบหน้าน้องเป็นการปรับสภาพให้เขารู้สึกแบบเหมือนแบบอบอุ่นเนาะแล้วก็รู้สึกแบบไม่ตื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นการเหมือนทำความคุ้นเคยกันก่อนกับคุณครูแล้วก็สถานที่
Where is ใช่ ค่ะ
เอาไม่จริง
ใหม่ๆเนาะ
แล้วก็น้ำ
ค่ะ
อันนี้เป็นน้ำธรรมดาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นน้ำกรองค่ะดื่มได้เลยแล้วก็เราจะ
ดื่มได้
ใช่ค่ะเป็นน้ำกรองดื่มได้เลยแล้วก็เราเปลี่ยนน้ำทุกครั้งหลังจากที่จบคลาสตรงนี้อย่างที่แจ้งไปคือสะอาดปลอดภัยแน่นอน
ดื่มได้นะ อ่า แต่ สมมติน้องเอิร์ธทำยังไงนะ
เพราะว่าคือของเราอะค่ะคือแบบเราให้น้องใส่แพมเพิร์สกันอึกันฉี่อยู่แล้วตรงเนี้ยไม่มีปัญหาใช่ค่ะไม่ต้องกลัวเลยนะคะ
อ่า โอเค ไม่ต้องกลัวเนาะ
ยิ้มยิ้มหน่อยเร็ว ยิ้มยิ้มหน่อยนะ
แต่ถ้า อันนี้เป็นน้ำธรรมดาใช่ไหม
ค่ะเป็นน้ำกรองเลย
So ถ้าสมมติ เสร็จแล้วต้อง
ค่ะ
อาบน้ำด้วยไหมอ๋อไม่ต้อง
จริงๆไม่ต้องอาบน้ำก็ได้นะคะแค่แบบเอาผ้าเช็ดตัวแบบซับตัวเขาเบาๆใช่ค่ะเป็นน้ำธรรมดาตรงนี้เราไม่ได้ใส่สารเค้มีอะไร
อ๋อ อ๋อแต่น้ำธรรมดา โอ โอ
ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัว
เพิ่มเลย
โอเค
โอเคหมามีลองก็ได้อ่ะ
คุณแม่สบายไหม No, no,
โอเคไหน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 
wait, wait.
อ่ะแป๊บนึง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 โอเค
โอเคโอเคมาเลย มาเลย Sorry.
ใจเย็นๆไม่เป็นไร
Okay, okay, mommy is here.
โอ เค Mommy is here.
Okay, mommy is here.
ถ้าเป็นครั้งแรกน้องอาจจะกลัวนิดนึงค่ะเพราะว่าน้องยังไม่คุ้นชินกับสถานที่แล้วก็ปริมาณน้ำด้วยนะคะ
What's good? อืมอืมอืม
ไม่เป็นไรหมามีอยู่ด้วยค่ะ
โอเค mommy อยู่ด้วย ไม่ต้องกลัวนะ
เอาไหนดีเอาไหนดีคะ
ว้าว โอ
หยิบได้เลยนะจับได้เล
้ What toys do you want?
ย เอาไหนดี ไปเร็วเร็วเร็วโอเค
Day.
ลาคีคี เยี่ยมเลย โอ้ยเมื่อกี้มียิ้มยิ้มให้แล้วโอเคเริ่ม relax แล้วใช่ไหม
คุ้นกันแล้ว
ใช่โอเคแล้วต่อไปคะเดี๋ยวเราจะพาน้องคิกจากฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นกันนะคะ
ครับ
คุณแม่อุ้มท่าเดิมได้เลยค่ะเราไว้ด้านข้างแบบนี้ได้เลยนะคะเราจะได้มีแบบว่าช่วงแบบขาเตะขาได้ด้วยนะคะ โอเคอุ้มแบบนี้ก็ได้ค่ะโอเคช่วย โอเค เดี๋ยวมามีรอฝั่งนู้นก็ได้ค่ะไปหาหมามีกันนะ เร็วๆไปหาหมามีกันนะคะ เร็วโอเค ready one two three go ทีทีที go ทีทีทีแล้วทีทีที go ทีทีที ทีทีที go ทีทีทีแล้วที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 โอเคไม่เป็นไรแค่มามีคิด
โอเค
นี่ การหายใจของน้องเบื้องต้นนะคะ
ค่ะ
โอเค
โอ้ใครอ่ะ
ใครอะคะ เชื่อเลยก็ hop อะไร hop hop เลยนะ โอเคใครอ่ะ Ready
Ready one two three.
Go เยี่ยมเลยไม่ชิมชิมไม่ชิมชิม hop ก่อนแล้วค่อยไปมัมมัม โอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอเคพร้อมยัง โอเคใครอ่ะ Ready go
Go เย้
มีการหายใจนะ มีการหายใจโอเคเก่งมากถือว่าโอเคนะคะแบบนี้มีแบบมีการกั้นหายใจด้วยพอน้ำเข้าปากน้องก็บ้วนออกมานะคะ แต่แอบชิมนิดๆแค่นั้นเองไม่เป็นไรค่ะ นิดเดียวค่ะเก่งแล้วค่ะเก่งแล้วนะคะ
น้องเคยทำแบบนี้ด้วย
อ๋อเคยดำน้ำด้วยเหรอคะโอ้
Two three go. เย้ เย้
One.
โอ้ Kaya Kaya.
เพราะว่าน้องแบบมีการกั้นหายใจพอเวลาน้ำเข้าปากน้ำบ้วนออกมานะคะ โอเคแล้วกลับบ้านไปนะคะคุณแม่หรือว่าคุณพี่นะคะ สามารถฝึกน้องได้นะคะ เรียกชื่อน้อง ready go hop แล้วค่อยเอาน้ำรดแบบเมื่อกี้เลยนะคะ ใช่ถ้าฝึกบ่อยๆนะคะน้องก็แบบว่า
อะไรนะ Ready
เรียกชื่อน้องก่อนค่ะ เรียกชื่อน้อง ready go hop พอ hop ปุ๊บแล้วก็เอาน้ำรดได้เลยนะคะ
Hop.
ใช่ โอเคฝึกบ่อยๆ เราจะได้มาดำน้ำกันที่นี่ไวๆเลยนะคะ โอเคไหนไหนไหนจะเปิด Big Bubble นะ
โอ้
Big Bubble
เย้
ไม่ลงเลยไม่ต้องกลัวค่ะใจเย็นๆนะ
อันนี้แม่เหนื่อยนะ ออกกำลังกายคุณแม่จริงๆ ออกกำลังกายทั้งคุณแม่และคุณลูก
ใช่
โอ้โห
เก่งมาก
Yeah! Splash, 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 splash.
ใช่ขออีกรอบนึงนะ last one นะคะ
Yes!
Last one นะ last one นะ
Last one, let's go!
โอเค relax กันนะคะเนาะ
Oh.
เป็นกิจกรรมลอยตัวเบาๆนะคะ
โอเค ใช่ค่ะใช่
หลังจากที่เมื่อกี้เราใช้กล้ามเนื้อแขนกล้ามเนื้อขาในการแบบว่ายน้ำคลิกขาแล้วอะค่ะ
ดีดี
เพื่อให้เขาผ่อนคลายแล้วก็ไม่หนักเกินไปอันนี้จะเป็นกิจกรรมลอยตัวเบาๆนะคะ
ใช่ค่ะอ๋ออย่าเพิ่งจิ้มจิ้ม
ค่ะมาเล ย
อย่าเพิ่งจิ้มจิ้มเดี๋ยวค่อยขึ้นไปมัมมัมโอเคไหมคะ โอเค
Yeah.
อีกมือนึงคล้องไว้ตรงก้นน้องได้นะคะนะคะแล้วก็
Okay.
ค่อยๆขยับแบบนี้ได้เลยใช่ค่ะโอเค Twinkle twinkle little star Twinkle twinkle โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไป massage กันนะ
Ooh, massage เหรอ
โอ้ ไปไหมเราไป massage กัน
เราไป baby massage กันไหม
อยากขึ้นยังคะ อ้าวอยากขึ้นยัง อ๋อเหมือนเรายังไม่อยากขึ้นเลยอะฮะใช่ไหม
You like swimming? ชอบว่ายน้ำไหมคะ
ชิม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 ขอชิมชิมนิดนิด โอ้ยอยากขึ้นยัง
เอามี massage ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ หลังจากว่ายน้ำ 30 นาทีอะค่ะ ก็จะมีเป็น baby massage อีก 15 นาทีนะคะ เป็นการนวดผ่อนคลายนะคะสำหรับน้องๆที่แบบบางทีอาหารย่อยยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ใครทำ มีคนทำใช่ไหม
ก็จะเป็น teacher ตักค่ะใช่
เดี๋ยวไป teacher ค่ะ
teacher ตักจะดูแลให้ตั้งแต่ว่ายน้ำยันนวดเลยวันนี้
เย้ ว้าว spa จริงๆ ตื่นเต้นไหมคะ
โอเค ทำได้ไหมคะ
ตื่นเต้นไหมคะ
ได้ไหม
Yes
อยากขึ้นยังไงเราอะอยู่กับ
โอ้
teacher ที่เนี่ยเหรอ bye bye มามี
อ่ะ
bye bye มามีไหม
โอเค
ไปไหม bye bye มามี
คุณแม่กลับบ้านแล้วเนาะ
ฮะให้ bye bye มามีเลยอยู่กับ teacher เอาไหม
bye คายา
อยู่กับ teacher ไหมอ่ะโอ้
ไม่สนใจคุณแม่แล้วเนาะ
ลืมหมามีแล้วอะเราอะฮะ
ขอไปนะคะ
มานี่ก่อนมานี่ก่อนลูกมานี่ก่อนมานี่ก่อนเอาไหนดีเอาไหนดี
Kaya this is the good life ใช่ไหม This is the hashtag good life. Oh my.
คนทานนมแล้วอาจจะมีอาการที่แบบไม่ถ่ายไม่ถ่ายไม่ตดไม่เรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือตรงเนี้ยจะช่วยให้แบบเขาขับถ่าย
แต่ตอนนี้ไม่ท้องเออ
นะคะ นะ
Oh no, okay, I'm not talking about you. Sorry, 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 sorry. Not here you go. So ปกติว่ายน้ำครึ่งชั่วโมง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทำ massage 15 นาที
15 นาทีใช่ค่ะ
ว้าว แล้วก็กลับบ้านกินข้าว
แล้วก็หลับปุ๋ย
น่าจะขึ้นรถแล้วน่าจะหลับแล้
แล้วก็หลับแล้วก็ nap ด้ว
ว
ย And then you're gonna have a nice long nap.
สุดยอดเลย น่าจะหิวอะง่วงมากกว่า
Well done, Kaya.
ไป
Well done, Kaya. Well done, Kaya. Well done, Kaya. Oh, up.
นี่ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่
ขอบคุณ
สนุกมาก
ะ
Kaya สนุกไหมคะ
เหนื่อยไหมคะวันนี้
คุณแม่เหนื่อย
คุณแม่
เป็
คุณแม่ได้กำลังไปด้วยเลย
นฟิตเนสอะจริงๆ เนอะ Kaya went to the spa คุณแม่ออกกำลังกายเนอะ so ถ้าน้องแบบ 1 ขวบแล้วต้องไปสระว่ายน้ำใหญ่ๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะไม่ใช่อันนี้แล้วใช่ปะ
ใช่ ไม่ใช่อันนี้แล้วค่ะถ้าน้องโตแล้ว body เขาเริ่มได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะพาลงสระใหญ่ด้านล่างนะคะการเรียนการสอนก็จะ advance ขึ้นเรื่อยๆแล้วก็น้องก็จะได้ progress ที่แบบดีขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขออนุญาตพาลงไปดูสระใหญ่ด้านล่างได้เลยนะคะ
ไปค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูค่ะ ว้าว
เชิญเลยค่ะ นี่ค่ะ
ว้าว Kaya, look at this. โอ้ยสวยมาก
ใช่ ค่ะตรงนี้นะคะก็จะสระใหญ่เหมาะสำหรับน้องแบบ10 เดือนขึ้นไปนะคะสระใหญ่น้องลงกับผู้ปกครองเหมือนกันของเราก็จะมีคุณครูสอนเหมือนอย่างที่ครูตั๊กสอนเลยแต่ว่าจะเป็นคุณครูที่เป็นแบบเน้นเฉพาะที่แบบเด็กโต
อ๋อ แต่อันนี้เป็น private class ก็
ใช่ค่ะ
มี
ใช่ ตรงนี้ค่ะใช่ค่ะก็จะมีทั้งเป็น
private ใช่ไหมคะ
private แล้วก็เป็นกลุ่มเหมือนกันกลุ่มก็ใช่กลุ่มก็จะเรียนกัน3คนสนุกสนุก
มีกลุ่มด้วย อ๋อ
ใช่
ไม่ใช่ใหญ่นะกลุ่มนี้สามคน
ค่ะ ใช่ 3คนใช่ค่ะหรือว่าถ้าท่านใดอยากเรียนเป็น private ตรงนี้ก็เรียนเป็น
ส่วนถ้ามีเพื่อนทำ
ใช่ มาเอามาจอยกันได้
โอ
ใช่ค่ะถ้าไม่เพื่อนจับกรุ๊ปกันมาจอยสนุกสนุกได้เลย
้ Kaya ตื่นเต้นนะคะ เย้ ดีแล้วก็มีของเล่น
ใช่ค่ะมีของเล่น
Look, there's a camel.
มีนกเก้ามีทอย
ว้าว แต่อันนี้ สระว่ายน้ำนี้เป็นน้ำอุ่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นน้ำอุ่นหมดเลย คือที่เนี่ยค่ะของเราไม่ว่าจะเป็นตัวอ่าง Jacizzi ด้านบนหรือว่าเป็นสระใหญ่ด้านล่างจะเป็นน้ำอุ่นเหมือนกันหมดเลยนะคะแล้วก็เป็นสระแบบ
อือหือ อ๋อ
indoor ด้วยหลังคาตรงนี้เปิดได้นะคะเผื่อถ้าบางทีช่วงเย็นๆอากาศดีๆค่ะก็เปิดได้
แล้วก็ เปิดได้ ก็เปิดได้ใช่ไหมเออแล้วก็อันนี้เป็นน้ำธรรมดาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะเป็นน้ำกรองเหมือนกันด้านล่างจะเป็นระบบโอโซนฆ่าเชื้อนะคะทำงานคือมันจะปล่อยตัวประจุไฟฟ้ามาฆ่าเชื้อตลอดเวลาตรงนี้ปลอดภัยเหมือนกันกับเส้นเดียวตัวด้านบนเลย
อืมอืม อืม สนุกเนอะ Kaya
ค่ะ
มาเล่นกับเพื่อนเนาะ
อ๋อ
เนาะ <laughs> แล้วก็มีห้องอาบน้ำด้วยสวยมากมี personal shower ด้วยแล้วก็มี shampoo conditioner everything นะคะแล้วก็มี Obviously they prepare everything for the baby มี changing mat ด้วยแล้วก็มี lotion เด็กด้วยแล้วก็มี bathtub so everything ไม่ต้อง towel ไม่ต้องเอามาใช่ป่ะแล้วก็ they have everything they have the towel they มี diaper ด้วย swimming diaper diaper ปกติด้วย they have everything just come with your baby yes <laughs> แล้วก็มีโอ้ยนี้สวยมาก
ใช่ ค่ะ มีที่นั่งรอด้วยตรงนี้
อังรอ
ใช่เผื่อแบบคุณปู่คุณย่ามาเชียร์กันนั่งรอตรงนี้ได้เลย
อือหื อ คุณแม่มาทานกาแฟเนาะ
เออ ใช่ค่ะที่นี่ก็จะเน้นบรรยากาศแบบ relax relax นิดนึงใช่ค่ะ
relax ใช่ไหม แล้วก็สะดวกมากด้วยอยู่ท้องรอไง
ใช่ค่ะใจกลางเมืองเลย
เนาะ มีซูเปอร์มีธนาคารมีคาเฟ่มีร้านอาหาร
ใช่ ค่ะ ค่ะถูกต้องเลยเรียกได้ว่ามาที่นี่ที่เดียวก็ครบจบได้เลยนะคะพาน้องมาว่ายน้ำทำกิจกรรมครอบครัวนะคะแล้วก็สามารถช้อปปิ้งนะคะซื้อของไม่ว่าจะเป็นของคุณแม่ของน้องได้เหมือนกันหมดเลยใกล้ๆค่ะ
เนาะใครอะ อืม แล้วก็เวลาเป็นคลาสเป็นประมาณกี่โมงนะคะ
ค่ะ ก็ถ้าเป็นช่วงสระบนนะคะก็เริ่มตั้งแต่10โมงค่ะก็คลาสสุดท้ายก็จะแบบ5โมงเลิก6โมงส่วนถ้าเกิดเป็นสระล่างก็คือสตาร์ท10โมงเหมือนกัน
อื ม อ่าโอเคจองได้ใช่ไหมคะจองได้
ใช่ จองได้เลยค่ะ
ตื่นเต้นแล้ว
ตื่นเต้นแล้ว
ใครยังต้องรอนะ
คราวหน้าไหมคะคราวหน้าลองไหมเอ่ย
ตอนนี้9เดือนต้องรอ3เดือนก็มาสระว่ายน้ำนี้เนาะ
ใช่ ค่ะ
Yes โอเค เย้ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะวันนี้ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สนุกมากค่ะจริงๆ
ค่ะ
ถ้ามี
นะ
baby ต้องมาเนาะ Yes แล้วก็ครูแบบ professional มาก น่ารักมากด้วย
ค่ะ
เนาะ โอเค Say thank you YouTube. Thank you for watching. Please keep watching me swim because I'm gonna go underwater one day. Please subscribe and like our channel. Yay หิวแล้วอยากกลับบ้าน <laughs> Bye.
You burrito, right?
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
โอเค
<laughs> โอเค
โอ้ยไม่ต้องดึงออกให้โป๊ะ ไม่โป๊ะ เอา น้องเลย